ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ช่วงปลายเดือนธันวาคม 2539 ก่อนปีใหม่ 2540 เล็กน้อย ขณะที่อาจารย์สุวัฒน์ นาคสมบูรณ์ รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธ กรุงเทพ หลวงปู่เดินหนอิเกสาโร ได้มาเข้าประทับทรง อาจารย์สุวัฒน์เป็นครั้งสุดท้าย หลวงปู่เดินหนอิเกสาโร ท่านได้พูดถึงบ้านเมืองในวันข้างหน้า ว่าเมื่อใดหากเกิดความทุกข์ยากลำบากในการดำรงชีพต่างๆ ทั้งเหตุจากเศรษฐกิจ โรคระบาด สงคราม หรือความไม่สงบใดก็ตาม หากจะหวังพึ่งพาของขลังศักดิ์สิทธิ์ที่มีคุณทางเรียกลาภ เจริญลาภ เร่งลาภ ดักลาภ ดักทรัพย์ คาถาเหล่านี้จะเกิดผลน้อยมาก หรืออาจไม่เกิดผลเท่าที่ควร ในช่วงของความยากลำบากนั้นไม่ว่าใครก็ต้องการทรัพย์สิน ล้วนอยากมีอยู่มีกินทั้งสิ้น ต้องแข่งแย่ง ต้องขนขวาย เพื่อเอาตัวรอดในช่วงที่บ้านเมืองลำบาก แต่เมื่อหันไปมองทางไหน ก็มีแต่คนย่ำแย่ เปรียบได้กับตาน้ำ หรือบ่อน้ำ ที่แห้งขอด เพราะต่างคนต่างตักตวงนำน้ำนั้นไปใช้กันหมดในเมื่อทุกคนลำบากเหมือนกันทั้งหมดแล้ว จะไปหาลาภผลจากที่ใด หลวงปู่สอนว่าในช่วงสถานการณ์แห่งความทุกข์ยาก ให้ลูกหลานและเหล่าศิษย์หมั่นภาวนาคาถา หัวใจปฏิสังขาโย จิปิ เสคิ คาถานี้เปรียบเหมือนหญ้าป่าคอก เป็นของดีที่คนไม่รู้และมองข้าม ความจริงพระคาถานี้บทเต็มพระสงฆ์จะสวดในการทำวัดเช้าอยู่แล้ว แต่โบราณจารย์ผู้รู้คุณของพระคาถานี้ ท่านได้นำคาถาเต็มมาย่อลงเหลือเพียง4 คำ เพื่อให้ง่ายต่อการภาวนา หลวงปู่เดินหนอิเกสาโร มอบคาถานี้ไว้เป็นการหาสุดท้าย ทั้งยังสั่งกำชับให้นำคาถานี้เขียนลงบนกระดาษผ้า แผ่นโลหะแล้วนำมาแขวนบูชาไว้ในบ้านหรือร้านค้า ให้สวดภาวนา คาถาปัจจเวกบทเต็ม หรือคาถาบทสั้น จิปิเสคิ หากทำได้ทุกวัน บุคคลผู้นั้นจะเอาตัวรอดในช่วงที่ยากลำบากไปได้ ด้วยอานิสงส์อันเกิดจากการภาวนาคาถานี้ คือ 1. จะมีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม 2. จะมีอาหารไม่ขาดแคลน 3. จะมีที่อยู่อาศัยให้พักพิง 4. จะมียารักษาหรือมีผู้ให้ความช่วยเหลือเวลาเจ็บป่วย ทั้ง4ประการนี้เป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตของมนุษย์ อย่างน้อยก็ช่วยประคับประคองขอให้ผ่านพ้นวิกฤตในชีวิตไปได้ เมื่อถึงช่วงเวลาคับขันจริงๆมาถึง คาถาหัวใจปฏิสังขาโย จิปิเสคิ สวด9จบหรือสวดตามกำลังวันก็ได้ตามสะดวก เมื่อจะออกเดินทางไปทำมาหากิน หรือเวลาเช้าก่อนจะเปิดประตูร้านค้า หรือทำกิจการใดๆ ให้ภาวนาคาถานี้ก่อน เมื่อจะกลับเข้าบ้าน หรือถึงเวลาปิดร้าน จะหยุดทำการค้าขาย ให้ภาวนาคาถานี้ก่อนทำการปิดร้าน เพื่อเสริมมงคลและความมั่นคงให้บ้านเรือน หรือร้านค้ากิจการเหล่านั้นทุกวัน การที่ให้สวดภาวนาทั้งก่อนและหลังเปิดปิดร้าน เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับบ้านเรือน หรือร้านค้า กิจการงานที่เราทำอยู่ คล้ายคนที่ตื่นนอนก็ต้องล้างหน้าแปรงฟัน หรือเมื่อกลับเข้าบ้านก็ต้องล้างเท้า ล้างมือ อาบน้ำ ชำระร่างกายก่อนเข้านอน ดังนี้ ก่อนจะกินข้าวคำแรกให้เสกด้วยคาถาหัวใจปฏิสังขาโย จะมีคุณทางคงกระพันกันอาวุธ หากเสกคาถานี้ใส่แป้งหรือน้ำหอม ก่อนประพรมตัวจะมีคุณทางเมตตา เป็นที่รักของผู้คน โบราณสืบมามีผู้ใช้คาถานี้ใช้กันไปแตกต่างหลากหลาย หลวงปู่อิเกสาโร พระโบราณ หนึ่งในคณะพระโลกอุดร ผู้มีพุทธกิจค้ำจุนศาสนา หลายสิบปีก่อน คณะพระโลกอุดร เปิดเผยตัวเอง เพื่ออบรมสั่งสอน ช่วยเหลือศิษย์อย่างเปิดเผย บางรูปยังทรงสังขารอยู่ ก็จะไปโปรดศิษย์ด้วยกายเนื้อ เช่น หลวงปู่โลกอุดร หลวงตาดำ หลวงพ่อจรัญถ่ายรูปคู่กับท่านคณะพระโลกอุดรที่เหาะมาในรูปฤาษีที่วัดโนนชาติจังหวัดสกลนคร หรือหลวงปู่อิเกสาโร หรือหลวงปู่เดินหนที่มาในรูปพลังงานทางจิต เพื่ออบรมสั่งสอนศิษย์ให้ประพฤติปฏิบัติธรรม โดยเหตุที่มนุษย์เปรียบดังบัวสีเหล่าต่างมาเพื่อพิสูจน์ความมหัศจรรย์เหนือกฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ ไม่สนใจหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่รักษาศีล รักษาคำสัตย์ ต่อมาคณะพระโลกอุดรจึงหยุดการเปิดเผยตัวเอง แต่ยังดำเนินการสั่งสอนศิษย์ที่ท่านตรวจสอบว่ามีวาสนาผูกพันกับท่านในอดีต หลวงพ่อสนองกตปุญโญ พระอริยะเจ้าลูกศิษย์ของหลวงปู่สังวาลเขมโก พระอรหันต์แห่งวัดทุ่งสามัคคีธรรม ตำบลหนองผักนาค อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ที่กล่าวถึงหลวงปู่อิเกสาโร ว่าครั้งหนึ่งเราพบหลวงปู่โลกอุดร ในร่างโครงกระดูกที่เราเห็นรูปกันทั่วไป และเรียกท่านว่าหลวงปู่เดินหนอิเกสาโร ท่านมาในนิมิตและสอนธรรมะขจัดข้อติดขัดในการปฏิบัติ ท่านมีพลังจิตที่สูงมากเป็นพลังงานที่รุนแรงมหาศาลหมุนวนเป็นวงกลมเหมือนพายุหมุนสิ่งที่น่าสนใจคือสิ่งที่หลวงพ่อสนองพูดว่าพบหลวงปู่โลกอุดรในร่างโครงกระดูกและพลังงานทางจิตรุนแรงมากเหมือนพายุหมุนเมื่อไม่นานมานี้ผมได้เห็นรูปพระหล่อหลวงปู่อิเกสาโรด้านหลังเป็นวงกลมเหมือนก้นหอยรู้ได้ทันทีว่าผู้ที่สร้างพระนี้ต้องมีความสัมพันธ์กับหลวงปู่อิเกสาโรแน่นอนถึงนำรูปพลังงานที่เหมือนพายุหมุนมาใส่หลังเหรียญต่อมาจึงได้รู้ว่าผู้ที่สร้างเหรียญคือหลวงพ่อกอไผ่ศิษย์ของหลวงพ่ออิเกสาโรสร้างแจกซึ่งพลังงานรูปพายุหมุนน้อยคนที่จะรู้ว่าเป็นพลังงานจิตของหลวงปู่อิเกสาโร อีกทั้งหลวงพ่อสนองยังเรียกหลวงปู่อิเกสาโรว่าหลวงปู่โลกอุดรย่อมไม่ผิดพลาดว่าหลวงปู่อิเกสาโรพระโบราณในอดีตคือคณะพระโลกอุดรที่คอยดูแลค้ำจุนศาสนาพุทธแต่ท่านจะเป็นพระสาวกองค์ใดในสมัยพุทธกาลคงยังไม่สามารถยืนยันได้ต่างจากพระอุตระที่มีความชัดเจนแล้วว่าท่านคือหลวงปู่โลกอุดรที่ปรากฏกายในรูปพระภิกษุเกศาขาวราวเงินยวงนั่งมือวางที่บนหัวเข่าบนเก้าอี้ภาพที่ถ่ายโดยหลวงปู่วัยวัดเขาพนมยงค์สระบุรีอีกรูปที่มีความเชื่อว่าคือหลวงปู่โลกอุดรคือภาพที่หลวงพ่อจรัญสิงหบุรีถ่ายรูปกับพระโบราณร่างสูงใหญ่ที่ตามประวัติหลวงพ่อจรัญเรียกท่านว่าหลวงพ่อดำซึ่งในศิษย์สายหลวงพ่อชานรงค์อภิชิโตจะเรียกท่านว่าหลวงตาดำอีกองค์ที่มีความเชื่อว่าท่านคือหนึ่งในคณะพระโลกอุดรคือพระอุปคุตมหาเถระเจ้าที่มีความเชื่อว่าท่านยังดำรงสังขารอยู่จนถึงทุกวันนี้คอยช่วยเหลือพุทธศาสนายามศาสนามีภัย ศิษย์ของท่านหลายองค์ยืนยันความมีอยู่จริงอาทิหลวงปู่พรหมจิรปุญโญวัดป่าประสิทธิธรรมอุดรธานีหลวงปู่พิสดูธรรมจารีวัดเทพทานทองจันทบุรีหลวงปู่ยาท่านสวนจันทโรวัดนาอุดมอุบลราชธานีและหลวงปู่ไมอินทสิริวัดป่าเขาภูหลวงนครราชสีมาทุกท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่มีคุณธรรมสูงยิ่งจึงน่าจะเป็นความเชื่อที่มีเหตุมีผลสนับสนุนความจริงว่าทุกวันนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ ขอน้อมกราบในครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้าขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำเนื้อหาทั้งหมดนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันและขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ